คุณแม่เห็นบอกว่าไม่มีเครดิตเลย คุณแม่ไม่มีเครดิตเลย คนส่วนมากจะกังวลนะว่าเอ๊ะไม่มีเครดิตจะออกรถได้หรือเปล่า
ค่ะ
แต่เรามาด้วยความมั่นใจ เพราะฉะนั้นแล้วช่วยยืนยันกับทางบ้านหน่อยว่าเราไม่มีเครดิตไม่เคยผ่อนไม่เคยอะไรเลย
ใช่ ค่ะไม่เคยค่ะ
แต่ก็ออกรถได้ อาชีพที่ใช้ออกรถอาชีพอะไรคะ
อาชีพเกษตรกรแล้วก็ เป็นขายออนไลน์ค่ะ
อ๋อทั้งสองเลยเหรอเขาไปตรวจสองอย่างเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ตรวจค่ะตรวจสองอย่าง
อ๋อตรวจยังไงบ้างตรวจยังไงบ้าง
ก็ไปถ่ายรูปอะไรนี่ค่ะ ค่ะ
ถ่ายรูปว่าที่นาเรานะที่ทำสวนเรานะ
ใช่ค่ะ
แล้วออนไลน์เขาตรวจยังไงคะ
ก็ไปถ่ายรูปบริษัทอะค่ะ
อ๋อว่าเราทำจริง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่มีเครดิตก็สามารถออกได้ถ้าเกิดว่าการงานมั่นคง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะออกเป็นรถ กระบะรีโวเลย
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เห็นคุยเรื่องค่างวดกันอยู่ว่าเอ๊ะเท่าไหร่นะสรุปจบเรียบร้อยเท่าไหร่คะ
8,600ค่ะ
8,600 รถสวยมากเราเดินไปดูข้างหน้ากันนิดนึงสวยมาก รถคันนี้สีขาวสวยเลยแล้วก็เป็นกระบะยกสูงด้วยงวดทั้งหมด 8,600 นอกนั้นก็ง่ายๆเลยออกรถกระบะจบทุกอย่างเนาะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ